โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมกลับมาอีกแล้วนะครับกับ episode เปิดบ้านปังๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็น อี พี สองแล้วนะครับ หลังจากที่ อี พี แรกเราได้เปิดบ้านกันไปแล้ว คราวนี้เนื่องจากว่าตอนนี้ covid มันระบาดใช่ป่ะ ผมแทบจะไปดูบ้านไม่ได้เลย คือตอนนี้ผมมาทำงานอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ เครื่องบินก็หมด ผอ.โรงพยาบาลก็สั่งไม่ ไม่ให้เคลื่อนย้ายตัวเองออกจากบ้าน เอ้ยออกจากจังหวัดอะไรเงี้ย เราก็ต้องปฏิบัติตามนะครับผม เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เลยไปดูบ้านไปทำอะไรเกี่ยวกับบ้านไม่ค่อยได้เลย ก็อยู่ในขั้นตอน ตกแต่งให้มันสำเร็จเรียบร้อยผ่านทางออนไลน์อ่ะ ให้อินทีเรียเขาเขาส่งแบบมาแล้วแก้ไปแก้มา มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง ระหว่างนี้เราก็คิดว่าอยากจะมา แชร์ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ที่ผมได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆก็เล็กๆน้อยๆตามคลิปออนไลน์ต่างๆ แล้วก็หนังสือบ้างนะครับ เอามาแชร์กันว่าสำหรับคนที่แบบอยากจะซื้อบ้านอะไรเงี้ย หรือว่าคอนโด อะไรก็แล้วแต่เราควรจะรู้อะไรบ้าง ตามหัวข้อคิดว่าสิ่งที่เซลล์อาจจะไม่ได้บอกคุณนะครับ ก่อนที่คุณจะซื้อบ้านมีอะไร ถ้าเรารู้ก่อนก็ถือว่าเป็นต่อใช่ป่ะ เออ เราก็จะมีโอกาสที่จะซื้อบ้านในราคาที่ที่อาจจะถูกกว่าหรือเปล่า ของได้ของที่ดีกว่าหรือเปล่า ก็ลองมาฟังกันในคลิปนี้ดูนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ เป็นสิ่งที่ผมเอามาแชร์กันมากกว่าเนาะ ไม่ได้มาสอนไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าส่วนส่วนตัวเราไม่ได้เป็นกูรูทางด้านอสังหาอยู่แล้ว เรียกว่าเอามา แชร์บอกต่อๆกันดีกว่านะครับโอเค อันดับแรกนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราคาของอสังหาที่เราจะซื้อเนี่ย มันเหมาะสมหรือยังนะครับอ้าวเราก็แยกเป็นตัวที่ดินกับตัวบ้านนะครับ ที่ดินราคาเหมาะสมหรือยัง เราก็เอาไปเปรียบเทียบกับ ที่ดินที่เขาขายซื้อขายกันแถวนั้นนะครับ เรา ผมไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูว่า ราคาจากธนาคารที่มาประเมินหรือจากกรมที่ดินที่มาประเมินที่ดินจริงๆเราราคาเท่าไหร่เพราะอันนั้นจะเป็นราคาที่ค่อนข้างค่อนข้างต่ำนะครับผมเอาราคาที่ดินที่เขาซื้อขายกันจริงๆดีกว่าเราก็มาหาเลยครับผมว่าสมมติเขาขายล้านหนึ่งที่ดินกี่ตารางวาก็หาเลยว่าหนึ่งตารางวาราคาเท่าไหร่ได้มาราคาต่อหนึ่งตารางวาแล้วใช่ป่ะแล้วก็มาคูณกับ กับตารางวาของบ้านที่เราจะซื้อจริงๆนะครับอันนี้คือส่วนแรกพักไว้นะครับผมอันที่สองคือตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยของบ้านที่เราจะซื้อเนี่ยอยู่ที่กี่ตารางเมตรอันนี้เป็นตารางเมตรแล้วนะเมื่อกี้ตารางวาใช่ป่ะอันนี้เป็นตารางเมตรพื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรเราก็คูณจำนวนตารางเมตรเข้าไปกับราคาที่เรา คิดว่าเหมาะสมกับโครงการหรือบ้านหลังนั้นๆเช่นเฉลี่ยเฉลี่ยอาจจะเป็น แปดพัน หรือ หนึ่งหมื่น หมื่นสอง ต่อตารางเมตรนะครับผมซึ่งไอตัวหมื่นเนี่ยไม่ได้เป็นเลขที่ตายตัวนะอาจจะขึ้นหรืออาจจะลง กันก็แล้วแต่ระดับของบ้านที่เราจะซื้อนะครับผมถ้าเป็นบ้านแบบโอ้โห luxury มากเลยแน่นอนราคาก็ต้องสูงอยู่แล้วเราอาจจะเอา พื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยไปคูณ หมื่นห้าพัน ไปคูณ สองหมื่น เราพอเราได้สองราคานี้แล้วเนี่ยเราค่อยมารวมกันมาบวกกันก็จะได้เป็นราคา ที่แท้จริงของในตัวอสังหานั้นๆบ้านหลังนั้นๆที่เราจะซื้อนะครับพอซึ่งพอเราโอเคกับราคานี้แล้วใช่ป่ะเราก็ต้องอย่าลืมนะครับ ลองไปดูธนาคารว่าต่อเดือนเนี่ยเราจะผ่อนไหวที่เท่าไหร่นะครับเราไม่อยากจะให้การผ่อนบ้านมาเป็นภาระของของของเรามากเกินไปวิธีคำนวณง่ายๆคือว่าไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับต่อเดือนนะครับไม่อย่างนั้นมันก็จะมันจะตึงเราจะทำอะไรไม่ค่อยได้จะขยับตัวไม่ได้นะครับแล้วช่วงเวลาที่เราจะซื้ออสังหาชิ้นหนึ่งก็สำคัญนะครับผมก็อย่างช่วงนี้มันอาจจะเกิดวิกฤตขึ้นมาจริงๆถ้าคนมีเงินเย็นเก็บแล้วยังไงเราก็เราก็อยากจะซื้อบ้านอยู่แล้วในช่วงนี้เรามีเงินสามารถที่จะ ผ่อนจ่ายบ้านได้โดยที่ไม่ลำบากตัวเองก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของการซื้อบ้านเพราะว่าแน่นอนช่วงนี้อสังหามันอาจจะไม่ได้ขายคล่องอะไรเหมือนเดิมแล้วนะครับเราก็สามารถต่อรองโปรโมชั่นได้มากกว่าช่วงปกติบางคนคิดว่าเฮ้ยบ้านต่อได้เหรอวะราคาอะไรเงี้ยเขาประกาศว่าถูกสุดเท่านี้แล้วเอาจริงๆนี่พูดเลยว่าต่อรองได้นะครับอันนี้คือราคาเน้นราคาที่แบบว่าเป็นราคาตัวเลขนะแต่ว่า เลนจ์ของราคาที่เราจะต่อ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณละว่าจะสามารถต่อได้เท่าไหร่ผมคิดว่าราคาที่เหมาะสมจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าใคร ต่อได้ มากกว่านี้ก็โหก็ดีมากเลยนะ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเอาให้เหมาะสมด้วยไม่ใช่ว่าโอ้โหเราจะไปขยี้ราคากดราคาต่ำจนแบบน้องเซลล์เขาร้องไห้เลยอะไรเงี้ยหรือว่าคนขายบ้านของคุณเนี่ยเครียดอะไรเงี้ยเราจะ ต้องซื้อขายกันด้วยความสบายใจของทั้งสองฝ่ายนะครับผม โดยที่อาจจะมีโปรโมชั่นเสริมเข้ามาด้วยในช่วงที่มันเกิดวิกฤตหรือว่าขายยากนะครับผมอย่างเช่นฟรีวันโอนวันโอนเนี่ยมีอะไรบ้างก็มีทั้ง ค่าธรรมเนียมการโอนค่าประกันมิเตอร์น้ำไฟค่าส่วนกลางนะครับบางที่อาจจะจริงๆเราอาจจะต้องจ่ายส่วนกลางล่วงหน้าถึงหนึ่งปีสองปีก็แล้วแต่บางที่อาจจะฟรีเลยก็ได้นะครับผมตอนนี้คอนโดก็ออกโปรโมชั่นเต็มเลยว่าฟรีวันโอนครับเราก็ต้องมาบวกลบด้วยกับราคาตัวเลขบ้านที่เราต่อราคาแล้วเนี่ยเอาสองส่วนเนี้ยมาบวกกันอย่าอย่าคิดว่าแบบ โอ้บ้านถูกบ้านถูกแล้วแต่ปรากฏว่าวันโอนคุณต้องเสียโอ้โหเป็นก้อนใหญ่ๆเลยเอามาพอเราเอาก้อนใหญ่ๆนั้นมาบวกกับราคาบ้านตัวเลขที่เราคิดว่าถูกแล้วว่าจริงๆมันไม่ถูกนะเออคือไอ้ไอ้วันโอนเนี่ยจ่ายเยอะมากๆอ๋อที่สำคัญอันนี้ เรื่องค่าจำนองคือค่าจำนองปกติจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะเอ่อ บางทีอันนี้เคล็ดลับเลยนะคือเซลล์บางทีบอกว่าฟรีจำนองค่ะเออโครงการนี้ฟรีจำนองนะคะอะไรเงี้ยเอาจริงๆมันขึ้นอยู่กับธนาคารคือจริงๆธนาคารอาจจะให้คุณฟรีจำนองอยู่แล้วแต่แต่แต่ดอกเบี้ยที่คุณจะต้องจ่ายต่อปีมันสูงขึ้นนะครับเราก็ต้องไปขอเซลล์เลยบอกเซลล์เลยว่าเอ้ยไม่ใช่บอกเซลล์บอกธนาคารว่าฟรีจำนองเนี่ยดอกเบี้ยเท่าไหร่ให้เขาคำนวณเลยว่าหนึ่งดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามรวมกันแล้วราคาเท่าไหร่ถ้าฟรีจำนองแล้วดอกเบี้ยสูงขึ้นขอดูดอกเบี้ยสามปีแล้วบวกกันแพงกว่าไม่ฟรีจำนองอีกเราก็เราก็เลือกไม่ไม่ฟรีจำนองก็ได้นะสำหรับคนที่มีเงินก้อนนะครับผมอันนี้ก็ต้องให้ระวังกันนิดนึงหรือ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 โปรโมชั่นตอนนี้ที่น่าสนใจเลยเพราะว่าคอนโดหลายๆที่เนี่ยตอนนี้โอ้โหมีโปรอะไรนะ โปร ฟรี ฟรีเงินต้นและดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายเลยสองปี หรือว่าโปรการันตีค่าเช่า ต่อปี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าเนี่ยข้อดีตรงที่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปลำบากหาผู้เช่าเองถูกป่ะ แถมได้เฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาด้วยนะครับผม ก็ลองมาบวกลบดูว่าพอมาบวกลบแล้วเนี่ยมันคุ้มกับราคาบ้านหรือคอนโดที่เราซื้อหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าจริงๆเราสามารถต่อรองลดเงินสดได้ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาไอ้ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้มาก็ได้ กลับกันถ้าสมมติว่าไอ้ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ การันตีค่าเช่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยเราได้โปรนั้นมาแต่ราคาห้องมันสูงมากเลย จริงๆเราสู้เอาส่วนลด เงินสดจริงๆดีกว่าไหม อันนี้ก็ต้องลองบวกลบดูนะครับ เราจะซื้ออะไรต้องคิดละเอียดละเอียดนะครับผมอย่า ผลีผลามตัดใจตัดตัดสินใจไปด้วย ฟังด้วยโปรโมชั่น โดยโปรโมชั่นที่ที่เราได้ที่เราได้จากได้การคุยจากเซลล์มาแล้วเนี่ยมีโปรโมชั่นอื่นๆที่ซ่อนอยู่นะครับผมที่เราเราอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนฟังก็คือว่าพวกโลโปรลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บอะไรเงี้ยถ้าเราไปลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับเราอาจจะต่อรองราคาได้ได้ได้ต่ำกว่าเดิมเพราะเรามีการลงทะเบียนผ่านเว็บล่วงหน้าด้วยนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงธนาคารแล้วเนาะเกี่ยวกับดอกเบี้ยใช่ไหมขอขยายความตรงนี้นิดนึงดอกเบี้ยธนาคารนะครับ เราสามารถต่อรองได้เหมือนกันทุกอย่างต่อรองได้เมื่อกี้พูดถึงเซลล์ใช่ป่ะธนาคารก็ต่อรองได้เหมือนกันนะครับเรายื่น statement ไปหลายๆที่เลยนะครับ ธนาคาร A B C D E เออการซื้อบ้านโครงการเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่าโครงการจะจัดให้เลยนะครับยื่นธนาคารหลายๆธนาคารให้เราเลยแล้วก็ค่อยมาบอกผลเราว่าเราผ่านธนาคารไหนบ้างนะครับถ้าสมมุติเราได้ธนาคาร A มาแล้วนะครับดอกเบี้ยเท่านี้ ธนาคาร B ถูกกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเอาธนาคาร A เนี่ยไปบอกธนาคาร B ว่าเราได้เปอร์เซ็นต์เท่านี้นะครับดูว่าธนาคาร B อ่ะ จะสามารถลดดอกได้ให้มากกว่าให้ถูกกว่าธนาคาร A หรือเปล่าอันนี้เจอมากับตัวเองนะครับผม ไปธนาคาร A เนี้ยเขาให้ดอกเบี้ย สองจุดหก อ่ะสมมติ สองจุดหก ช่วงนี้ดอกเบี้ยถูกเลยนะ สองจุดหก ผมคิดว่าถูกสุดนะเพราะผมไปเทียบกับธนาคาร B C D E ของผมเนี่ยถูกสุดละ A คิดว่าจะเอาละไปไปมาๆเพื่อนผมคนนึงจะไปซื้อบ้านเหมือนกันนะครับ เออเขาได้มา สองจุดห้า เว้ยเออเราก็ไปบอกเพื่อนเราก็ไปบอกธนาคาร B เลยว่านี่เพื่อนผมได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย สามารถต่อให้เป็น สองจุดห้า ได้ไหมปรากฏได้เออทั้งที่แบบราคาบ้านก็ราคาบ้านก็ไม่ได้เท่ากันนะอันนี้ก็ไม่ได้การันตีนะครับผมว่าคุณจะได้ดอกเบี้ยที่ที่ถูกเหมือนเหมือนอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นโอกาสของเราไม่ใช่หรอที่เราจะสามารถที่จะต่อรองราคากับธนาคารอื่นๆได้เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองถูกไหมครับโอเคก่อนที่เพื่อนๆจะเบื่อกันซะก่อนเอ่อ อี พี นี้ก็ขอปิดลงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มีต่อ part สองนะครับผมขอเวลาไปพักดื่มน้ำหายใจนิดนึงนะครับก็ถ้าใครติดตามแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ถ้ามีคอมเมนต์เยอะอะไรเงี้ยก็จะเป็นกำลังใจให้ให้ผมมาทำคลิปต่อๆไปจริงๆมีอีกหลายหัวข้อที่อยากจะพูดนะครับผมแต่ว่ากลัวจะเบื่อกันซะก่อนนะครับก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับผมกับ เอ่อเปิดบ้านปังๆ อี พี สองนะครับสวัสดีครับ